เรียนอนุบาลสองทับหนึ่งกับครูพี่เอ ดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับพี่เออีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนหน่วยของจังหวัดของเรานะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับศาสนาและงานประเพณีนะคะเด็กๆ เริ่มที่ศาสนากันก่อนนะคะเด็กๆ ในจังหวัดพัทลุงนั้น ส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาพุทธกันนะคะ ซึ่งสถานที่สำคัญที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนา นั่นก็คือวัดนั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่งวัดก็จะประกอบศาสนพิธีต่างๆ เช่น การทำบุญตักบาตร การฟังเทศน์ การฟังธรรม เวียนเทียน เป็นต้นนะคะ ต่อไปศาสนาคริสต์ค่ะ ศาสนาคริสต์ก็จะมีโบสถ์ ซึ่งเป็นศาสนสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ เช่น การนมัสการพระเจ้าหรือพระเยซูนะคะ และต่อไปศาสนาอิสลามก็จะมีสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา เรียกกันว่ามัสยิดหรือสุเหร่านะคะ และนี่ก็คือศาสนาต่างๆของจังหวัดพัทลุงค่ะ ไปก็เป็นประเพณีนะคะ ประเพณีก็คือเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาอย่างยาวนาน ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ และประเพณีของจังหวัดพัทลุงนั้นมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ งานประเพณีแข่งโพนลากพระ นิยมทำกันในภาคใต้นะคะ ในช่วงเดือน สิบเอ็ด สำหรับจังหวัดพัทลุง เป็นการลากพระทางบก ซึ่งจะมีการตีโพน เพื่อควบคุมจังหวะในการลากพระ ผู้ตีโพนอยู่บนขบวน และเมื่อผ่านวัดต่างๆ ก็จะมีการตีโพนท้าทายกัน ทำให้มีการแข่งขันตีโพนเกิดขึ้นค่ะ การละเล่นซัดต้ม เป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับประเพณีลากพระ มีการนำใบไม้มาห่อหุ้มภัตตาหาร ซึ่งเรียกกันว่าข้าวต้มหรือต้ม และพยายามโยนต้มเหล่านั้นให้ลงบาตร แต่การโยนทำให้พลาดไปโดนประชาชนด้วยกันเอง จึงได้กลายมาเป็นการละเล่นซัดต้มในเวลาต่อมาค่ะ มีชิงเปรตเป็นงานประเพณี ซึ่งจัดขึ้นในเทศกาลสารทไทย ปีหนึ่งจะมีการจัดงานชิงเปรตขึ้นสองครั้ง คือในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ และวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ชาวพัทลุงจะพากันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องของตน โดยจัดสำรับเครื่องคาวหวาน ใส่สำรับไปถวายพระ พร้อมกับนำขนมและอาหารคาวหวาน อีกส่วนหนึ่งตั้งไว้ตรงปากทางเข้า วัดเรียกกันว่าตั้งเปรต พอทำบุญเสร็จก็จะมีการชิงเปรต คือมีการแย่งชิงอาหารคาวหวานและขนมที่ตั้งไว้ โดยถือว่าการแย่งชิงหรือชิงเครื่องเซ่นสังเวยเปรตบรรพบุรุษนั้นจะโชคดีค่ะ มหกรรมชิงแชมป์หนังตะลุง เป็นงานที่จัดขึ้นในช่วงต้นเดือนเมษายนของทุกปี เป็นการจัดนิทรรศการการละเล่นพื้นบ้านปากใต้ และมีการประกวดหนังตะลุง ซึ่งได้รับความสนใจจากศิลปินพื้นบ้านนะคะ โดยจะจัดขึ้นณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุงค่ะ โนรา นาฏศิลป์เมืองใต้ เป็นการละเล่นพื้นเมืองภาคใต้ที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะ โนราเป็นนาฏศิลป์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในบรรดาศิลปะการแสดงของภาคใต้นะคะ การแสดงโนราเน้นท่ารำเป็นสำคัญนะคะ ต่อมาได้มีการนำเรื่องราววรรณคดี หรือนิทานท้องถิ่นมาใช้ในการแสดง เรื่องพระสุทนมโนรา เป็นเรื่องที่มีอิทธิพลต่อการแสดงมากที่สุด จนเป็นเหตุให้มีการเรียกการแสดงนี้ว่ามโนราค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ศาสนาและประเพณีของจังหวัดพัทลุงแล้วนะคะ และเด็กๆก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดของเราด้วยนะคะ เพื่อสืบทอดให้ประเพณีอยู่ยืนยาวตลอดไปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ